ไม่ใช่
ให้ให้เด็กน้อยเก็บที่นอนพี่น้อง
มัน
เดี๋ยวรู้จะเก็บได้ไหมเดี๋ยวยกก็เอาข้าวสาร ข้าวสารร่อนด้วยกัน <laughs> ตื่นทีหลังก็ต้องเก็บที่นอนด้วย ฝึกไว้ ฝึกเขาไว้นอนแล้วก็ต้องเก็บเนื้อพับให้เรียบร้อยครับพนวมครับ
ขนมขนมใครอ่ะ
อ้าวพนวมหนูเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวนี่พี่น้องเอาข้าวสารไป นั่งนั่งดูเขานั่งกำลังใจเขา <laughs> คลิปนี้ก็ให้น้องเฟรมเก็บที่นอนนะพี่น้องเด้อโอ้ย โอ้ยมือก็ลอก มือก็ดูสิปลายเล็บไปเลย
ไม่เอาเบื่อแล้ว
เอาแต่แป๊บเดียวเบื่อแล้ว เอาเก็บให้ดีๆ จะมาให้ยายเก็บไปทุกวันได้ไงต้องหัดเก็บ จะได้ ทำเป็น มีลูกมีเมียไปแล้วจะได้ทำเป็น เอาเขานี่มันได้
ได้แล้ว
ไหนเราจะโอเคไหม
โอเค
เอออีกพื้นนึงอ่ะโอเคเก็บไปเออนี่พี่น้องเก็บที่นอน <laughs> เก็บไว้บน ไอ้นั่นบนโต๊ะ ฝึกไว้อะไรก็ที่พอเขาพอทำได้เราก็ฝึกเขาไว้ เขาจะได้เฮ็ดเป็นเนาะพี่น้อง เขาก็เฮ็ดแต่เขาทุกอย่างไว้หรอกค่ะเขาก็ต้องค่อยฝึกค่อยอย่างต่อไปใช่ไหม เขาจะได้จำไปไว้นิดหน่อย ก็ไม่ได้ดีเลยวันเดียวหรอกค่ะก็ค่อยค่อยฝึกค่อยฝนไป ค่อยทำไป หัดให้เขาทำทุกวัน ยังไม่สวยไม่งามหรอกนะ <laughs> กิ่งพันรุ่มรุ่ม <laughs> มันผืนใหญ่ผืน ทำได้ดีสิโอ้โหสลัดแรงจัง สลัดแรงเกิน ยายก็ทำงานอีกอย่าง น้องเฟรมก็ทำงานอีกอย่าง ช่วยกัน ร่วมด้วยช่วยกัน ล้างจานก็หัดค่ะหัดล้างบ้านก็หัดถู ฝึกเขาไว้เนาะ
เนี่ย
จะช่วยตัวเองได้ครับเก่งมากเอาที่นอนเอาย่ำไปที่นอนเอาก็เป็นแล้วพี่น้องไปเก็บเออเก็บไปที่นอนที่นอนนะเก็บนะ นอนกันสองคนย้ายหลาน ไปเช็ดตัวนี้
อ้าวมันร่วงอ่ะ
เอามันร่วงได้ไงอะลูก ร่วงเหรอ
เอ้ยไม่
ร่วงร่วง ร่วงหรือไงร่วงไหม ร่วงไหมครับ
ลงแล้ว
เอา ทำไมล่ะ เอาเก็บที่ที่นอนอันนึงเนี่ยเก็บ <laughs> จะโอเคไหมจะสำเร็จไหมดูที่